นายอำเภอเป็นมาเยี่ยมโคกหนองนา ของผมนะครับของนายเมียงละอองอ่อน ของตำบลนายขามนะครับเนาะ วันนี้ก็ มารวมกันกิจกรรมกันนักอยู่ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ นายอำเภอและพัฒนาชุมชนนะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับผมก็ดีใจมากมากครับครับผมก็
ยังอยู่ที่แป้งของประเมืองละอองอ่อนนะครับเป็นโคกหนองนาบ้านภูมินหมู่6ตอนนี้ก็จะมีการเวียงแหนะครับจับปลาเอาไว้ทำกับข้าวตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็เป็นรายได้ส่วนตัวของประเมืองตัวนะครับ หาไว้กินนะครับเหลือกินก็เอาไว้ขาย ก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามวิถีพอเพียงครับผม
โลกได้ยินรับรู้เธอสู้ไหว ทุกเรื่องผ่าน พัดไป ฝึกใจ ให้กล้าแกร่ง แบ่งปันฝัน สุดทุ่งล้วนผ่านมือ เป็นดังลม พัดแรงเป็นดังแสงของดาวส่งผ่านเรื่องราว
ก็ได้ช่องทางนึงครับก็ยังดีอยู่ เฉยๆเนาะครับเนาะ
เจ้า
มันก็บ่ ลำบากครับมันเอาไม่ลงแค่ ครึ่งวัน
เจ้า
ร้อน7 วันก็เปิดละ
เจ้า
ครั้งใดก็ประจำเก็บ 2,000 บาทนะครับ
เจ้า
1,000 บาท 2,000
สบตากับรอยยิ้มชุมชน ฝากเก็บรอยยิ้มเธอเมื่อยามอ่อนแรง ฝากเก็บความเข้มแข็งเมื่อยามอ่อนใจ เพียงหัน
ไปขายรายได้ก็ได้อยู่วัน400-500ต่อวันเนาะ ได้อยู่แต่ก็ขายผักปลูกเองทำเองซื้อเจี้ยซื้อหยังมาหว่านมาหยังนี่ก็ยะเอาคนเดียวเนาะแต่มันใจเวลานะเจ้าเนาะ ที่ปลูกผักอิ่มใจเวลา
ไปขายอยู่กี่กาดเจ้า
ไปขายอยู่กาดเดียวนะเจ้ากาดแรง
อ๋อยัง
กาดแรงเวลาเดียว เจ้า ถ้าผักมันหลายมันก็ได้ขายอยู่ต่อวัน ผักมันเอาพร้อมกันปีนี้มันยาจ้าหน่อย มันฝนตกนักล่ำกำลังจะได้เนี่ยกำลังนี่ออกผักคะน้ากำลังอันนี้อยู่
เจ้า เจ้า เฮายะกี่อย่างนี่เจ้าผัก
มันเนี่ยนะทุกอย่างเจ้าแต่มันเนี่ยได้ผักสลัดก็ลงเนี่ย
ทุกอย่างเลยอะเจ้า อ๋อ
ลงกู้ยางมันมีช่วงนั้นมันลงมาได้คือฝนมันตกนักล่ำ อันนี้มันอันนี้ได้
เจ้า
สลัดแหมน้อยแต่ช่วงออกหน้าแล้งนี่จะผักกาดจะบ่ลงแล้วเจ้าจะลงผักสลัดอย่างเดียวเพราะว่าแมงมันนักช่วงออกแล้งเนาะแต่ผักสลัดนี่แมงมันบ่กินเนาะมันมีไอ้เป็นมียางนักแต่เราปลูกมันก็ใส่ใจน้ำนักแต่มันก็โอเคปลูกขายม่วนอยู่
เจ้า เจ้า
ขายช่วงปีใหม่
เจ้า
<laughs> เจ้า
ครับวันนี้ก็มาทำกิจกรรมนะครับที่โคกหนองนาของแปลงของนายเมืองละอองอ่อนนะครับบ้านฟองมินหมู่6ตำบลห้วยยาขาบ วันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีครับทั้งท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนนะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้มาร่วมมือกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีๆนะครับที่จะจัดขึ้นก็หวังว่าโอกาสหน้าครับจะมีกิจกรรมดีๆลงมาที่บ้านฟองมินหมู่6ครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ